สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง BB นิเที่ยว ep 2นะคะ,ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกันที่วัฒนาเม n ท a นแคมป์นะคะที่จังหวัดนะครราชสีมาอำเภอปากช่องค่ะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบ,บุรีนะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะไปกัน ันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปแคมปิ้งนะคะก็ดูตามป้ายไปได้เลยซึ่งระหว่างทางก็จะเจอเป็นหลุมเป็นบอ่อนิดนึงนะคะแต่ว่ารถเล็กรถใหญ่สามารถมาได้หมดเลยค่ะก็ขับมาตามป้ายสีแดงตามนี้ได้เลยค่ะมีบอกไว้ทุกๆ2 3 0 0เมตรนะคะซึ่งทางก่อนใกล้ถึงนะคะก็อาจจะชันนิดนึงแต่ว่าก็ สามารถมาได้ค่ะก็ใช้เกียย์ต่ำนะคะเพื่อความปลอดภัยแล,แล้วเราก็เดินทางกันมาถึงวัฒนาแคมปิ้งนะคะเดี๋ยวเราจอดรถแล้วเราลงไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะกางเต็นท์กันตรงไหนดีนะคะและเช่นเคยค่ะเราก็จะมีพ่อบ้านเดินไปดูก่อนนะคะว่าเราจะกางกันโซนไหนดีอันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะซึ่งที่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะซึ่งพวกเราคิดว่าเราจะมากางกันโซนบ ด้านซ้ายสุดนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเป็นลักษณะประมาณไหนถ้าเรากางตรงนี้เราก็จะเอารถมาจอดตรงนี้เลยนะคะเพื่อเอาของลงซึ่งสะดวกต่อการขนย้ายมาค่ะอันนี้ก็คือที่ของเรานะคะที่เราจะกางกันในวันนี้ซึ่งวิวที่เราได้นะคะก็จะมองได้แบบ180องศาเลยค่ะสวยมากๆค่ะพวกเราสองคนขอตัวไปกางต๊กกันก่อนนะคะเจอกันค่ะ คค่ะพวกเราสองคนก็การเต้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรากางแบบเอาทาบคลุมเต็นนะคะเผื่อฝนตกแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้หิวแล้วะคะ่ะซึ่งมื้อเที่ยงของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งดองกับแซลมอนดองจากโคเรดองอันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะอันนี้ซื้อมากินเองเลยเฉพาะเลยเพราะว่าชอบมากอันนี้เราก็จะแบบ เป็นแซลมอนนะคะเนื้อมันจะเดงมากน้ำจิ้มก็ดีต่อไปจะเป็นกุ้งดองนะคะนี่ก็ได้เยอะมากเช่นเดียวกันซึ่งส่วนตัวชอบตัวแซลมอนมากกว่านะคะเพราะมันเดงสุดแต่ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมันลองกันได้นะคะมีหลายแบบมากอันนี้เราก็จะตัดภาพมาตอนเย็นเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากก็พักผ่อน ตามปกตินะคะแต่แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าฝนตกนิดหน่อยซึ่งคิดว่าตอนเช้าอาจจะไม่มีหมอกนะคะตอนเช้าไม่มีหมอกเลยเนอะเราก็เลยข้ามมากันที่กินข้าวเช้าไปเลยกับมาม่าเกาหลีในวันนี้กินเผ็ดแต่เช้าเลยท้องไส้ปัน่นปวดแน่นอน แต่ว่ายกให้เลยว่าลมเย็นตลอดทั้งวันเลยนะคะลมเย็นมากมากันได้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวตามสเตียน,นะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเก็บของแล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วกลับกันละคะ่ะอันนี้ก็จะถ่ายขาลงให้ดูนิดหน่อยนะคะเพราะว่าทางก็จะเหมือนขามาเลยค่ะว่ามันคุกขานิดหน่อยก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะใช้เกียร์ต่ำเพื่อความปลอดภัยค่ะระหว่างทางแล้วก็ชมวิวได้ตลอดเลยเนาะสวยงามมากก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปรอบนี้ก็จะสั้นๆนิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมายก็เดี๋ยวติดตามกัน EP หน้านะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนบ้างถ้าทุกคนชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้กับพวกเรา BB หนีเที่ยวได้นะคะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย